จริงๆมันก็อยากจะโซไว้บ่อยแหละส่วนรวมอ่ะ ตื่นนี่เนาะ แต่มันก็เกรงใจกรรมส่วนรวมเหมือนกันเนาะ มันจะกรรมมันงับปาก เนี่ยบางคนมันตื่นทะลุกระดูกไขสันหลังเลย โล่งขึ้นจากข้างหลังกรรมวิบากมันออก ออกตามมือบ้างออกตามตัวบ้างมันที่ว่าออก วิญญาณที่มันเกาะมาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ในกายบ้างนะ ออก ที่ตัวเล็กๆเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ย เดรัจฉานบ้างมดตัวแดงแมงตัวน้อยบ้าง จิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยเบียดเบียนสรรพสัตว์เบียดเบียนสรรพชีวิตโดยที่ไม่รู้ไม่รู้อะไรก็กระโดดเกาะเกาะ หรือพอวิญญาณมาเกาะแล้วก็กรรมวิบากของวิญญาณตรงนั้นก็ติดมาด้วยอีกก็เกาะกันหลายเกาะอืมเกาะซ้อนเกาะ มันก็เลยเหมือนกับว่าอยู่กับตัวเองอยู่ตลอด อยู่กับความรู้สึกอยู่กับอารมณ์อยู่กับรู้อยู่เห็นอยู่กับกายอยู่กับจิต มันมันถ่วงมันถ่วงมันหนัก สติก็สติแบบแข็งแข็ง แบบแช่แช่แบบทรงๆมันไม่โพล่งออกไม่โล่งออก มันไม่ยิ่งกว่าตัวมันเอง มันคอยจะอยู่กับตัวมันเอง เรียกว่ามันหนักหลายหนักหนักซ้อนหนัก มันมีตัวซ้อน ตัวซ้อนกับตัวซ้อนอีก ที่มันซ้อนมากับตัวซ้อนก็มีอีกซ้อนซ้อนอยู่นั่นแหละ หลายชั้น นี้ ถ้ามันโสโล่งโพล่งออกได้อันนี้มันโปรดได้เยอะเลยนะ แต่ตัวหลายๆตัวที่มันซ้อน ตัวซ้อนมาก็โปรดไปด้วยเลย โล่งพร้อมกันคลายพร้อมกัน เดี๋ยวนี้ดีแล้วไม่ต้องไปวางยายากนะ ล้างมันเลยไม่ต้องไปหาวางยาให้ยากแล้ว ล้างต้นเหตุของของโรคภัยไข้เจ็บกรรม ยาก็จะกินน้อยลง โรคภัยไข้เจ็บก็เบาบางไปด้วยเพราะไหนมี เหมือนก็ไปแก้ที่ต้นเหตุของโรค กรรม อย่างให้โรคภัยไข้เจ็บในท้องในลำไส้เนี่ยตับไตไส้พุงอะไรเนี่ยก็มาจากที่สร้างกรรมในการใช้ยาพิษวางยาพิษคนอื่น ใช้สารพิษกับสรรพสัตว์ ส่วนมากก็ใช้กิน วางยาเบื่อหนูอย่างนี้เป็นต้น หนูกินเข้าไปแล้วข้างในเจ๊งหมดเลย วางยาสรรพสัตว์บ้างวางยาคนบ้างอะไร เกี่ยวกับใช้สารพิษเท่านั้น ยาพิษทำลาย มาแล้วนี่ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่แต่ในท้องในไส้อยู่งั้นน่ะ หายาอะไรมา เท่าไหร่ก็ไม่พอรักษามันโรคกรรมต้องให้หมดกรรม นี่ก็ให้ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณให้ชดเชยด้วยอนุภาพว่างไปโล่งไปเรามีให้ไปเขาก็ยอมกันเองคลี่คลายกันเอง กรรมมันจะได้ลดลง ถึงมันไม่หมดก็ได้ใช้เป็นบางส่วน แต่ก็มันก็ไม่ได้ใช้เต็มร้อยหรอก เพราะมันไปคลี่คลายที่ต้นเหตุแล้ว ไปในอดีตทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยลิงถึงหมด โสไปในอดีตทั้งหลายเนี่ยนะอดีตกรรมทั้งหลาย โส โส อันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็เรียกว่าย้อนล้างไปที่ต้นเหตุปฐมเหตุของกรรม ใช้ได้หมดเลย อดีตไม่โสภาทั้งหลายโส อะไร มันจะล้างให้ มันเรื่องเป็นการลิงก์ถึงต้นเหตุ ก็ชดเชยชดใช้ก็เรียบร้อย จำดีๆนะ ถ้าโสไปในอดีตของลูกเนี่ย มันจะไปล้างที่ กรรมในอดีต เป็นชั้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 นเลยแต่ละภพแต่ละชาติน่ะ ที่มันยังคาราคาซังพ่วงพันอยู่มันจะล้างย้อนหลังให้เลยลูกนะ ฮะ มันจะได้ไม่มาจกคอหอยปัจจุบันคงเข้าใจเนาะ โสย้อนหลังลูกโสย้อนหลังนะแล้วก็โสไปในสรรพสิ่งจะล้างให้ล้างให้คลายให้ อดีตที่ยังส่งผลสู่ปัจจุบันของทุกๆปัจจุบันอยู่เนี่ยคำว่าอดีตเนี่ยเหตุอดีตนะ ปฏิกิริยากรรมของอดีตเนี่ย ยังส่งผลปัจจุบันอยู่แล้วก็ยังปัจจุบันไปข้างหน้าเรื่อยๆอยู่ไง ฮะผิดชอบชั่วดีก็ล้างให้หมดเลยลูก เคลียร์ให้หมดจะได้งดงามขึ้น ยังส่งผลนะอดีตกรรมยังส่งผลปัจจุบันจิตอยู่ไงลูก แล้วก็ยังคงส่งผลปัจจุบันไปเรื่อยๆบางอย่างเนี่ย มันไม่จบแค่ครั้งเดียว ลูกก็ล้างย้อนอดีตเลย นึกถึงอดีตแล้วโส ยาวๆเพราะมันเยอะ อันนี้อันนี้ให้ให้ให้ไว้นะอัพอัพทุกวันการโปรดอัพทุกวันนะ อัพเรื่อยๆเมื่อเช้าหลวงพ่อก็โสให้นรกอยู่พักใหญ่นะ โชคดีจริงๆมันนรกประเทศไทย เปลี่ยนพญายมไปหลายองค์เลยนะนรกประเทศไทยนะโปรดสัตว์มาเนี่ยเดี๋ยวไปอินเดียก็โปรด เปิดนรกอินเดียอีกโปรดนรกเปิดนรก เอาผู้มีบารมีที่สำนึกแล้วดีงามเอาขึ้นมา เอาผู้มีบารมี ที่พลาดพลั้งการสร้างกรรมแล้วก็ใช้กรรมนรกเนี่ยจะได้เอาขึ้นมา เมื่อสำนึกดีงามแล้วขึ้นมา โปรดสัตว์ คำว่าสำนึกดีงามเนี่ยไม่ใช่แค่อยากพ้นจากนรก ยอมแล้วกลัวแล้วอืม ไม่เอาอีกแล้วไม่พอแค่นี้ไม่พอ ต้องมีนัยยะที่ กว้างไกลกว่านั้นอีกเล็งเห็นโลกธาตุสังสารวัฏหมู่สรรพสัตว์ ที่จะต้องได้พึ่งพาต่อคุณรัตนตรัยอย่างไรเนี่ย แล้ว ตัวเองจะสามารถ ช่วยอะไรได้บ้าง ไม่ก้าวไกลไม่เข็ดแล้วไม่เอาแล้วพออย่าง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  สมัยก่อนพ่อแม่เขาตีลูกอะ จำไหมจำแล้วยอมไม่ยังยอมแล้วเข็ดยังเข็ดแล้วแต่ก็ยังตีอีกเลย เลยเลยกลายเป็น จำไม่รู้ลืมไปเลย ซวยเลยแต่นี่เอง กลายเป็นเกาะอารมณ์กรรมอีก ฮะ และโล่งออกโล่งออก สัตว์นรกก็หมดวาระกรรมเร็วขึ้น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในนรกก็หมดวาระกรรมไวขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็คนใหม่ก็เข้าคิวองค์ใหม่ก็เข้าคิวต่อไป รู้ไหมว่า กรรมประเภทไหนที่ต้องไปเกิดเป็นยมพบาลน่ะ เจ้าที่นรกเนี่ย คือจริงจังก็ถูกผิดเกินไป จริงจังก็ใช้กฎเกณฑ์กติกากฎหมายเกินไป อืมเขาเรียกว่า ตรงแบบชนตอพูดง่ายๆ ตรงแบบกดดันน่ะตรงแบบกดข่มอ่ะ จริงก่อน จริงแบบไม่ปล่อยไม่วาง ก็ ไปทำงานในนรกอ่ะนะ ยังเยอะเข้าคิวเยอะ ก็จริงแบบผิดๆไงจริงแบบไม่จริง ใช้อำนาจตบะชันญาณวาสนาบารมีแบบตรงเกินตรงอ่ะตรงแบบ ชนตอไปเรื่อยๆเป็นกรรมไปเรื่อยๆ ถูกผิดไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้อย่างเงี้ยเรียบร้อยลงไปทำงานในล็อกหมดหรือไม่ก็ล็อกเองเลย ล็อกซะเอง ดังนั้นไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่เยอะ จากมนุษย์ก็เยอะจากเทวดาก็เยอะ จากภาคทิพย์ในภูมิอื่นชั้นอื่นที่จะไปเข้าคิวกัน ทำงานก็เยอะมันพลาดตรงที่ไปหลงจริงจังนี่แหละกับสิ่งที่อุปโลกขึ้น มันพลาดตรงที่ไปหลงจริงจังกับสิ่งที่มันสมมติขึ้นมาใช้ชั่วคราวอ่ะในการไปอยู่ร่วมกันไม่ว่ากฎเกณฑ์กติกาอะไรแค่ของสมมติชั่วคราว อุปโลกขึ้นมาใช้ชั่วคราวแต่ไปหลงจริงจังซะเกินจนกลายเป็นกรรมขึ้นมา ความปรารถนาดีก็ยังไม่ดี ไอ้ความปรารถนาเลวร้ายเราไม่ต้องพูดถึงมันก็เลวร้ายอยู่แล้วแหละแต่ความปรารถนาดีก็ยังไม่ดีเลยคิดดู หลงจริงจังแล้วมันก็ตัณหาหมดอุปทานหมดโมหะหมด มันต้องโหลดโหลดลงสู่สัจธรรมให้รู้ว่ามันแค่อุปโลกใช้งานชั่วคราวจิต กฎเกณฑ์กติการะเบียบนั่นนี่ มันแค่สมมติขึ้นชั่วครู่ชั่วคราวแต่มันไม่ใช่สิ่งยึดติด เมื่อหลงยึดติดเอาเป็นมั่นเป็นเหมาะจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องตึงเครียดกลายเป็นก่อเกิดเวรกรรมตึงเครียดร่วมกันระหว่างผู้ใช้กฎกับผู้ปฏิบัติตามกฎ มันก็เกิดการตึงเครียดซึ่งกันแล้วก็ไปอยู่ในนรกนรกก็มีแต่เรื่องตึงเครียดหมดนี่ ลงโทษลงทัณฑ์สันนรกตึงเครียดหมดอ่ะมีแต่เรื่องทุกขเวทนาเรื่องตึงเครียดหมด มันก็เพราะเป็นกรรมสั่งสมอ่ะ จริงจังจนกดดัน จริงจังกับสิ่งถูกสิ่งผิดเกินไป สิ่งอุปโลกสิ่งสมมุติ ฉะนั้นก็โซ กันทั้งนรกเลยโซ โซ นั่นแหละ พากันโศกันทั้งนรกเลยเดี๋ยวไฟนรกก็ดับเอง น้ำต้มก็ไม่เดือดเองหรอก โซ ขุมที่เย็นจะเยือกก็จะ เลิกเย็นไปเอง โซ ให้ย้อนอดีตด้วย กรรมอะ โสไปในอดีตทั้งหลายดีๆด้วย โส โส นั่นน่ะมันล้างย้อนหลังแก้เงื่อนแก้ปมย้อนหลัง ยิ่งกว่าความสำนึกอีกเพราะมันล้างไปด้วยเลย แค่สำนึกมันก็แค่ดึงกรรมออกมาใช้ใช้กรรม นั่นน่ะ อนุภาพประทานให้แล้วเนาะ ไม่ต้องอธิบายมากโสไปในสรรพสัตว์โสไปในสรรพสิ่งโสโล่งให้โสว่างให้ โสแบบไม่อะไรกับอะไรให้ไปเลยแบบหลุดหลุดแบบพ้นพ้นไป โสให้สามีโสให้ภรรยาโสให้บุตรธิดาโสให้บริวารโสให้ สรรพสิ่งสรรพธาตุโสให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ โสแบบไม่บรรยะบรรยังโสว่างเลยโสโล่งเลยไปเลย อย่าให้ไปสะดุดอย่าให้ไปจ้าเอ๋ กว้างเลยไปเลยที่เห็นที่รู้กว้างเลยไปโล่งเลยไปนะอย่างนั้น อันนี้ไม่ใช่แค่สำนึก ล้างเลย ไม่ใช่คิดถึงอดีตแล้วเบะหน้าหนีมันไม่จบด้วยการเมินหน้าหนีหรอก มันหนีไม่พ้น ล้างซะเลยนั่นโซ โซ อดีตทั้งหลายโซ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เบาปัจจุบันให้เองลูกนะ กรรมอดีตไม่กดดันปัจจุบัน เหมือนกับตัดต้นแล้วไม่พอขุดรากเหง้าได้เลย อืม ถอนรากถอนเหง้าด้วยเลย แต่นั้นไม่ต้องไปตั้งไว้ตรงจิต ไม่ต้องไปตั้งเอาไว้ตรงจิต ไม่ต้องตั้งใส่จิตไม่ต้องตั้งกับจิตอีก มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปในสรรพสิ่ง พอตั้งใส่กายตั้งใส่จิตก็รับวิบากในกายในจิตทันทีอันนี้เขาเรียกเป็นวิบากประจำจิตนิวรณ์ประจำจิต ฉะนั้นก็ออกจากจิตเลยนะคลายโล่งทิ้งอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องไปตั้งใส่กับจิตถ้าไปตั้งใส่กับจิตอีกก็ต้องไปเสวยวิบากของจิตอีก ตอนนั้นก็ล้างเข้าไปเลยโหสีเข้าไปเลยตบะฌานญาณทั้งหลาย เลขกลมนต์ดำทั้งหลายที่ยังมีผลทำให้จิตต้องง่วงซึม ทำให้ จิตต้องเสื่องซึมเนี่ยมันมาจากจุดนั้นทั้งหมด การแช่อำนาจจิตเอ่ยตบะฌานญาณการแช่อำนาจอวิชชาเอ่ยไสยศาสตร์เอ่ยทั้งนั้นแหละ ส่วนอนาคตทั้งหลายไม่ต้องโสไปหรอก เพราะว่าปัจจุบันมันจะเป็นเหตุของอนาคตโสปัจจุบันนั่นแหละ ว่างโล่งในปัจจุบันนั่นแหละ มันจะเป็นเหตุของอนาคตไปเอง โซ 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 อย่างนี้สวยเลย อย่างนี้โปร่งโล่งโพร่งดี ถ้าแบบนี้ก็สบายแล้วฟ้าดินถล่มทลายได้แล้วเนาะสบาย โปรดสัตว์เป็นเนาะ ทรงนิ่งไม่ได้เลย อืมนั่นแหละจำไหมเนาะ ทรงนิ่งไม่ได้เลยแพ้ทางนิวรณ์ทันที แพ้ทางวิบากทันทีนะ เหมือนกับว่ามันต้องต้อง มันจ้าเรื่อยๆสรรพสิ่ง จิตก็หมายถึงสรรพสิ่งไปเลย ไม่ใช่ตรงอะไร แบบไหม้ไปแบบไหม้ไปเลย ทุกอย่างคือไหม้ไปเลย จะได้ไม่แวะกับอะไรนานไม่แพ้ทางวิบากไม่แพ้ทางนิวรณ์ ถ้ามันรู้สึกว่าอัดอั้นเยอะลูกก็ต้องออกออกแรงเยอะหน่อยแอคทีฟ ถีบออก มันมันจะได้เด่นออกเลยนะ ตัวประหลาดประหลาดที่มันข้างในข้างในมันเด่นออกเลยอ่ะแอคทีฟ ตาก็มองไปก็กว้าง แต่ว่า ใจให้กว้างยิ่งกว่าตามองเห็นสรรพสิ่ง ให้มันไร้ขอบเขตไปอาศัยว่าทวารตาช่องตาเป็นทางผ่านของ อนุภาพจิตออกไป เหมือนกับว่าอายตนะนี้เป็นเพียงแค่ช่องทางผ่านของอนุภาพจิตที่โพล่งออก ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วทั่วสะพางร่างกาย นะถ้ามันเป็นกรรมหนักแล้วก็อโหสิไป ซะก่อนแล้วก็โส อโหสิเข้าไปก่อนแล้วโหโส ให้บารมีให้อนุภาพล้างตามไป แต่ถ้ามันไม่หนักก็โสก็ล้างแล้วกรรมเบาๆก็ล้างหมดละ ย้อนหลังล้างย้อนหลัง อดีตทั้งหลายโส โส โส อืม จะได้ไม่ต้องหลบอดีตไง ไม่กล้าคิดถึงอดีตเลยอะไรเนี่ย โส ซะดีๆนะ บางทีก็ใช้ด้วยจิตล้วนๆโสไปอนุภาพล้วนๆออกไปแบบ ลุ่มลึกอ่าลึกซึ้งโส อืม คือใช้ได้หมดเลยนะ แล้วมันก็จะอัตโนมัติไปเองหรอกจะขณะไหนแบบไหนอย่างไรจะใช้อย่างไร บางทีก็ใช้จิตล้วนๆไปอนุภาพโพล่งโสล้วนๆไปโดยที่ไม่ต้องใช้มือก็ออกไปทางตาทางหูทางอะไรไปเองหมด แต่ถ้าโบกมือด้วยก็เบาแรงเยอะเลยนะ เบาแรงการใช้อนุภาพจิตเนี่ย เหมือนกับว่าพร้อม มันถึงพร้อมหมดทั้งกายทั้งจิต ดังนั้นคำว่าโปรดสัตว์เนี่ยจะมานิ่งๆเฉยๆอยู่ไม่ได้เลยในตัวมันเองเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องโพล่งออกไปในสรรพสิ่ง นั่นน่ะ กว้างออกไปในสรรพสิ่งนะอนุภาพก็ไปด้วยบารมีก็ไปด้วย เรียกว่ามันเป็นการประทานให้ กันอยู่เรื่อยๆมันเป็นการ กรุณามหากรุณากันอยู่เรื่อยๆไงนะ โอ้ ไม่นิ่ง เฉยไม่ได้เลยอ่ะ คือมันไม่เป็นประโยชน์ตัวนิ่งเฉยอ่ะมันมีแต่จะเสวยวิบากในตัวมันเอง โซ่ อย่างน้อยๆเลยนะโซ่ โซ่ ไปในทิศทั้งหลายทั้งปวง คือในสังสารวัฏเนี่ยทุกดวงจิตทุกดวงญาณมันจะแช่ในตัวมันเองหมดแหละ แช่มากแช่น้อย แช่ทรงอยู่ในความรู้สึกในเวทนาในสัญญา ในอารมณ์ในสบายในไม่ค่อยสบายในความคิดในการรู้แช่ในรู้แช่ในเห็น มันจะแช่ในตัวมันเองหมดแหละ ในสังสารวัฏเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นผู้สร้างผู้เสวยวิบากอยู่ในตัวมันเองอยู่ตลอดนะไม่สร้างก็เสวยผลในระหว่างเสวยผลก็ สร้างซ้อนไปด้วย มันก็ตื่นออกไม่ตื่นออกอย่างเดียว อืมอะไรเห็นไหม อืม เฉยไม่ได้เลยต้องเฉยคนละนิดเฉยคนละหน่อยเนี่ยหลายนิดหลายหน่อยรวมมันเข้าก็ท่วมศาลาหมดแหละ สักหน่อยก็ซึมอีกแล้วเออมันแช่คนนั้นแช่คนละหน่อยหลายนิดหลายหน่อยก็ ท่วม ไปหมดเลยที่ประชุมเนี่ย เรียกว่าทำท่าเป็นเฉยไม่ได้เลยเฉยทันทีแช่ทันทีเลยเฉย ไม่อยู่แล้วเป็นปกติไม่ใช่ตรงกายไม่ใช่ตรงจิตอยู่แล้วเป็นปกติเลย คุยถึงเรื่องอะไรมากก็ไม่ได้วิบากมาทันทีแล้วไม่ได้ล้างล้างไม่ทันก็มี แม่เฉยไม่ได้เลย เราต้องเลิกอย่างเดียวประชุมไม่ได้เลย ประชุมทีไรประชุมกรรมทุกที ประชุมกันไม่ได้เลยต้องเลิกอย่างเดียวจิต ประชุมจิตทีไรประชุมกรรมทุกที รวมจิตไม่ได้เลยประชุมจิตไม่ได้รวมจิตไม่ได้เลย กรรมละ ดังนั้นคน คนทั้งหลายมักจะเกลียดที่ประชุม ก็ไม่ค่อยชอบที่ประชุมกันเท่าไหร่ ใจไหมเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่รู้หรอกเพราะอะไรอ่ะ แต่รู้ว่าไม่ชอบที่ประชุมเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรยังไม่ชอบหรอก เพราะเข้าไปทีไรมันหนักมันหนืดมันเหนียวมันตึมมันตึงมันตันมันซึมมันแช่มันง่วงมันมัน เข้าใจไหม มันอารมณ์วิบากไปรวมกันแล้วมันไม่คลายอ่ะมันตั้ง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 เอาแล้ววิบากมาตามตัวตั้งแช่ซึม งงงวยอะไรอยู่อย่างนั้นง่วงเหงาหาว อะไรอยู่อย่างนั้น ดังนั้นที่สำคัญคือมันตื่นออกอย่างเดียว อย่าให้มันแช่จมอารมณ์ลงให้ตื่นออกตื่นออกจากอารมณ์นิวรณ์จากจิตตื่นทิ้งโล่งทิ้งเรื่อยๆเข้า ตั้งนิดตั้งหน่อยในจิตในอารมณ์ปั๊บนี่แช่เลยซึมเศร้าเหงาหงอยทันทีอ่ะเรียกว่ามันแพ้นิวรณ์ แพ้เวทนาแพ้อารมณ์วิบากประจำจิตประจำนิสัยประจำจริตมีวิบากหมดแหละ แบบโปร่งแบบโล่งแบบไม่อะไรกับอะไรไปอย่างเดียวเป็นปกติ